ทั้งของจริงทั้งของปลอม คือกิเลสมันปลอมทั้งหมดมันแทรกมันแซงมันเคลือบมันแฝงไง กลายเป็นของจริง แล้วกลายเป็นของปลอมมันตามมา ถ้าไม่มีธรรมเป็นเครื่องแยก เครื่องแยะเครื่องสอดส่อง คลี่คลายแล้วไม่มีทาง สัตว์โลกนี่ จะหาทางออกได้นะ พิจารณาไปยิ่งเห็นความอัศจรรย์ของพระพุทธเจ้า โอ้โหโอ้โหขนาดนั้นนะ พระองค์เองแท้ๆ ทรงตะเกียกตะกายเพียงพระองค์เดียวไม่มีใครเป็นครูบาอาจารย์สอนเลย เอาสามารถ เอาทะลุไปได้วะ ถ้าเป็นหินก็ ไม่ทราบว่าหนาขนาดไหน แหวกขึ้นมาในช่องหินนั้นหนา โผล่ตัวพ้นขึ้นมาได้ นี่ที่มันอะไรกัน โอ้ละเอียดจริงๆนะ เพราะผู้มีอุปนิสัยจึงเป็นบุคคลที่มีวาสนาอยู่มาก มีความ จงรักภักดีมีความเชื่อความเลื่อมใสในธรรมแสดงว่าผู้นั้นมีวาสนา พอที่จะ มองเห็นทางก้าวไปข้างหน้าได้ แต่ผู้ไม่ เชื่ออาจเชื่อธรรมไม่เชื่อศาสนาเลยนี่แหมเป็นผู้ที่มืดมิดปิดตาอย่างโลกันตังโลกนะ เราได้เอามาเทียบมาเคียงแล้ว แสดงว่าอาภัพมาก จนไม่มีอะไรจะเทียบว่างั้นเถอะ เพราะผู้มีความเชื่อความสงสัยนี่คือผู้มีหวังผู้นี้มีหวัง แม้จะยังไม่พ้นทุกข์ก็ความหวังนี้ไม่ได้เป็นโมฆะ ผู้มีความเชื่ออาจเชื่อธรรม มีความเลื่อมใสในธรรม คือผู้มีที่ยึดมีที่เกาะ มีทางเดิน จะหลุดพ้นไปได้ในวันหนึ่งโดยไม่ต้องสงสัยแม้แต่ช้าหรือเร็วก็ตามก็อาศัยการ ก้าวเดินด้วยความ เชื่อความเลื่อมใส คนไม่เชื่อแต่กิเลสของตนโดยถ่ายเดียว อย่างนี้ละเอียดจริงๆส่วนอัตโทอทังเราถ้าที่เป็น ในบางขณะ ทำให้อ่อนใจในการแนะนำสั่งสอน เหมือนกับว่า ไปสอนหัวต่อ มันไม่รับทราบเลย มันนั่นกิเลสมันหนามันถึงขนาด ไม่ลืม ตั้งแต่เริ่มต้นปฏิบัติมา เริ่มแรกมา จนปัจจุบันนี้มันไม่ได้ลืมเลยเพราะมันเป็นสัจธรรม จะเกียกตะกายตอนไหนกิเลสมัน มีกำลัง มากมันฉุดมันลากมันตบมันตีเรา มันถีบมันเตะพูดง่ายๆนะ ล้มลุกคลุกคลานจนตั้งตัวไม่ได้ แต่ก็ พอลุกได้ก็สู้กัน มันเอาหงายลงหงายลงเลย โอ้เรามีกำลังมาก ธรรมชาติอันนี้นะ มันให้เห็นดีเห็นชอบอะไรต้องเห็นไปตามมันทั้งนั้นนี่สิ ผิดขนาดไหนมันก็ เห็นดีเห็นชอบไปตามมันเช่นอย่าง ไปฆ่าเขาอย่างนี้นะ หรือที่มันเป็นของดีหรือฆ่าเขา แต่เขาจะฆ่าเราเรายังไม่ชอบใจเหตุใดเราไปชอบใจฆ่าเขานั่นน่ะครับ ลมมันจะกล่อมตรงไหนแล้วต้องเป็นไปตามมัน กล่อมของมันละเอียดมากทีเดียวฟังแล้วไม่มีเบื่อ จนตายกี่กับกี่กันก็ไม่มีเบื่อเพลงเก่านั้นแหละ ไม่ต้องหาเพลงใหม่ แต่งเพลงใหม่มาหลอกมนุษย์หรอก ใครจะโง่ยิ่งกว่ามนุษย์วะเอาเพลงเก่าๆมาหลอกมันก็ ตื่นอยู่ทั้งวันทั้งคืน ตื่นไปตามคล้อยไปตามเคลิบเคลิ้มหลงไหลไปตาม ถ้าจะพูดถึงว่าใครจะโง่ใครจะโง่ยิ่งกว่ามนุษย์วะว่างั้นเลย ถ้าเราเทียบถึงธรรมอันนี้แล้ว กับกิเลสประเภทเหล่านี้ทุกประเภท ถ้าไม่มีอะไรเป็นเครื่อง เทียบกันเป็นคู่แข่งกันก็ไม่รู้มันไง ความละเอียดแหลมคมของธรรมความอ้อยอิ่งของธรรมความ วิเศษของธรรมกับ ความอ้อยอิ่งของกิเลสความวิเศษของกิเลสนี่มันก็อยู่คนละ ภาคฟ้าแดนดินนั่นทีนี้ ไม่เห็นได้ยังไง เมื่อมี คู่แข่งกันแล้วมันก็เห็นไม่ใช่ไหมอันไหนดีไหนไม่ดี มันมีคู่แข่งมันต้องมีอันหนึ่งแพ้อันหนึ่งชนะ เสมอกันก็เสมอเพื่อแพ้เพื่อชนะอย่างนั้นแหละ ถ้าลงเป็นคู่แล้ว อันเดียวเอโกธัมโมทั้งนั้นไม่มีคู่แข่ง ไม่เหมือนอะไรเนี่ย เอาจริงดีนะ ความยากความอะไรยากก็จะเป็นเรื่องของธรรม ความยากความลำบากนั้นให้ทราบประจักษ์ใจเสีย มันนั่นคือเรื่องกิเลสทั้งหมด มาหลอกมาหลอก การต่อสู้กับกิเลสจนสุดอย่างนั้นแหละคือธรรมการเคลิบเคลิ้มหลงไหลกับกิเลสไม่ใช่ธรรม เป็นเรื่องของกิเลสทั้งหมด มีใครจะมาวันไหนวันไหนอีก ผมจำไม่ได้นะ วันนี้ก็ไปคณะหนึ่งแล้ว มันยิ่งหนายิ่งแน่นนะจนหมายจะห้ามแล้วก็มีมากนะ ช่วงนี้กำลังมันแน่นเราบอกนั้น แต่พระเณรอยู่กันยังไงนี่มันตั้งจะเข้า30แล้วนี่ อยู่กันยังไงกันนี่ มันมากขึ้นมากขึ้น เดี๋ยวมันจะเละๆไหลๆไปนะ ผู้มาอยู่ใหม่ให้ดูผู้อยู่เก่าอย่าให้หนักใจ ซึ่งกันและกัน สิ่งใดอยู่ในวิสัยของเราที่จะทำได้เรามาศึกษาให้ดูให้ดีตาให้ดูหูให้ฟัง ใจให้คิด ให้ถือเป็นความจำเป็นเหมือนกันหมด ให้ถือเป็นจิตของเราภาระของเราเพราะเรามาบำเพ็ญ แต่ว่าคนนั้นทำแล้วแล้วเราผ่านเราไปได้อะไรนั่นเป็นความ เห็นผิดไม่ใช่เป็นความเห็นถูกมันเป็นทางธรรม เรื่องกิเลสนั่นแหละมันเห็นแก่ตัว ถ้ามากเข้ามากเข้ามันมักเรื่อยๆเธอนะผมผู้ปกครององค์จะแตกนะ เพราะผมเคยผ่านมาแล้ว เดี๋ยวก็อยู่กับหมู่เพื่อนมากๆเคยพูดให้ฟังไม่รู้กี่ครั้งกี่หนแล้ว หนักมากทีเดียว เพื่อให้ครูบาอาจารย์ได้รับความสะดวกสบาย เราก็เป็นเสียงรองรับไปเรื่อย มันก็ไม่พ้นหนัก ดูอาการของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็รู้ พอเราออกจากวัดไปนี่ ท่านก็พูดถึงว่าเฮ้ยปัญหามันนานมา นานมามีหลายขั้นหลายตอน นานมาคุยธรรมะให้ฟัง นี่มันพูดเป็นหลายเนี่ย เฮ้ยนานมาแล้วนะ ไปเที่ยวที่ไหนนะ คงจะเห็นว่าแปลกหูแปลกตานั่นแหละ พอเราก้าวจากวัดไปแล้ว มันจะเพ่นปั่นผ่านในขวางหูของตาท่านนั่นแหละ เราอยู่ที่นั่นมันเป็นอีกอย่างหนึ่ง ตามันจดมันจ้องทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความ สงบเรียบร้อย ในวง วัดนั้น แต่ก็ดีอย่างหนึ่ง ถ้าเณรไม่มีองค์ใดมาทะลึ่งผมได้ ทะลึ่งได้ไงเราไม่ได้ทำให้ทะลึ่ง เราจริงจังทุกอย่าง เราปฏิบัติเพื่อทำไปแท้ไม่ได้เพื่อโลกามิ อะไรเกิดมีมาเราเป็นคนผู้จัดท่านสั่งทีเดียวนะท่านหาก็ดูนะ ไหนขาดเขินอะไรให้ท่านหาดู ดูจัดทำให้นะเนี่ย ท่านพูดเท่านั้นท่านก็ปล่อยแล้ว เราเป็นภาระดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง พระให้เมน เราไม่เคยสนใจแล้ว เพราะใช้ผ้าสามผืนเท่านั้นแต่แต่มา สี่ก็ผ้าอาบน้ำผืนหนึ่ง มันหนักไปไหนแล้วก็ประการหนึ่งเราก็ไม่ชอบพลุงพลัง ชอบอย่างนั้น การอยู่การกินนี่ง่ายจริงๆเรา ไม่ใช่คุย การอยู่การกินการหลับการนอนง่ายมาก มาพลุงพลังได้เลยอ่ะ กินยังไงได้ เพราะจิตใจมันมุ่งอยู่ธรรมนู่นมันจะมามุ่งอยู่กับอาหาร อาหารแต่ต่างๆไม่เคยมาสนใจ จิตมุ่งอยู่กับธรรม เมื่อมุ่งกับธรรมมัน เป็นธรรมเป็นเรื่องใหญ่แล้วเรื่องเหล่านั้นเป็นเรื่องเล็กน้อยไปหมด กินแต่ข้าวเปล่าๆมันก็สบายไปมันไม่เป็นอารมณ์ เพราะเราหาอย่างนั้นเนี่ย แต่พวกน้ำเพ็งก็ยังพูดย้อนหลังอยู่นะ ท่านจำได้ผมลืมไปแล้วนะ ท่านยังจำได้โอ้ยังเล็ก คิดตั้งแต่ท่านอาจารย์พาไปเที่ยวทางนู่นมาทางอำเภอวดิจภูมิมา ลงมาจากภูเขาที่จะไปห้วยทรายโอ้ที่จะใช่ บ้านอันนั้นบ้านน้องขือที่ไปบ้านน้องขือนะ ลงมาจากเขาแล้วมาพักอยู่วัดล่างเขาวัดป่าเป็นวัดล่าง มาอันนี้แหละผักที่ว่ามื้อเช้านี่แหละผักอะไร ที่ ฉันกับ หน่อไม้ดีๆนะเขาเรียกผักอะไร โหระพาระแพอะไร อยู่บนเขาแล้วก็กินพอแล้วนะลงมันอีกมันยังมีอยู่เพราะตรงนั้นตรงที่วัดล่างนั้นมันมีน้ำซับน้ำคำ มันก็เกิดอย่างนั้นอีกก็มันน่ากินมันอีกแหละ วัดกับวัดล่างจริงๆไม่มีอะไรเลย ดูอะไรก็ดูไม่ได้แล้วก็มาอาศัยนอนอยู่นั่น ลงมาจากภูเขา น้ำก็เอาบาตรไปตักเอาไม่มีอะไรตักนี่เอาบาตรไปตักน้ำเอา เพลงจำได้หมดเนี่ยผมจำไม่ได้ เคยทุกข์เคยลำบากบิณฑบาตมันไม่สนใจกับอะไร เพราะเราตั้งใจหาอย่างนั้นหาแต่อรรถธรรมแต่ไม่หากินเนี่ย บางวันเข้าพอไม่พอก็มี เรื่องว่าเราเคยอดเคยอิ่มมาแล้วมันไปเป็นอารมณ์อะไร เคยอดเคยอิ่มมาแล้ว ยังกินอยู่นี่มันไม่อิ่มมันกินอยู่นี่มันยังจะตายก็ตายไปที่แน่ถ้าจะตอบกันนะแต่ว่าไม่เคยไปเป็นอารมณ์ กินข้าวเปล่า เดินจงกรมตัวปลิ้วไปเลย นั่งนี่เหมือนหัวต่อ มันไม่โงกไม่ง่วง เดินจงกรมก็เอาจริงๆ คืนมันก็ว่าไม่มีอะไร มาหัวใจทำงานตุบตับตุบตับเวลาเริ่มภาวนาที่แรกก็ได้ยินนะมันสงัดขนาดนั้นนะ มาหัวใจทำงานเนี่ยตุบตับ ตุบตับตุบตับเหมือนเขาตำข้าวนะ เขากระเดื่องตำข้าวตุบตับ ตุบตับ พอพิจารณาไปอะไรเพลินไปเพลินไปมันก็ลืมหมด แล้วงดมาหัวใจทำงานนั่น นี่ความสงบของใจความ มันก็แน่วของมัน จึงเป็นเหมือนไม่มีอะไรเหมือนแล้วไม่มีอะไรก็ในขณะเดียวกันเหมือนกับมีแต่ความรู้นี่ครอบโลกธาตุอยู่แหละมันก็แปลกนะ คือมันเด่นความรู้นี้มันเด่น อยู่ก็เพลินอยู่ไม่คิดเวลาเวลามีแต่ความเพียรทั้งนั้น ก็เห็นละที่เห็นภัยก็ดูภัยอยู่ตลอดเวลาถ้าไม่เห็นภัยไงดูโทษ เพราะมันมีแต่ตัวโทษเต็มอยู่ในหัวใจมีแต่โทษเต็มหัวใจ นี่ก็ดูโทษเลยสิ ดูโทษเพื่อจะเห็นคุณ ไปนั้นนานมั่งพ่อแม่ครูอาจารย์นั่นนะ พอมาถึงพระมาพูดให้ฟังเลยแล้วท่านพูดเรื่องอะไรก็ตาม พระจะต้องมาพูดให้ฟัง ท่านอาจารย์พูด พ่อแม่ครูอาจารย์พูดถึงท่านอาจารย์อย่างนั้นอย่างนั้นนั้นเล่าให้ฟังหมดแหละ พระเณรมากนี่ บางทีถึง40ก็มี โอ้โหเราจะตายนะ เด่นดันดันและเกะละกะก็มีไปจี้เอาจี้เอาเลย ผมจี้นะ อันที่ไม่หนักได้ไง เพื่อพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านอยู่พระสุขสบายเพราะพวกเราทั้งหลายมาเองนี่ ทำไมขันตีนิมนต์มานี่มาเองจะทำให้ท่านหนักใจอะไรนักหนาในสิ่งที่ไม่ควรจะให้หนักใจ ทำไมจึงมาเป็น เรือขวางท่าอยู่ได้วะ นั่นที่ ดุแหลกจ้ะ เราจะตาย นั่นน่ะมันเป็นบทเรียนเวลาหมู่เพื่อนมาอยู่มาก ผู้หนักจะหนักนะ ผู้เบาสบายจะสบายนะ ผู้ไม่มองเห็นหัวใจใครนะสักแต่ว่ามาอยู่เฉยๆนะมันจะทำให้หนักหมู่เพื่อน ผู้ที่หนักหนักจะแทบล้มแทบตาย อันนี้ละอันหนึ่ง ที่มันกดกันมันถ่วงกันมันถ่วงตรงนี้นะให้จำไว้ทุกหัวใจนะ มาอยู่ที่นี่จะมาทำเล่นๆไม่ได้ ถ้าเราน้อมเข้ามาเพื่อธรรมเราต้องดูธรรม คิดด้วยเป็นธรรม หูตามีให้ดูเป็นอรรถเป็นธรรมไปเท่านั้นอย่าให้เป็นแบบกิเลส ถ้าเป็นแบบกิเลสแล้วต้องขวางกันจนได้แหละ เคยผ่านมาแล้วมันเข็ด ผมน่ะนี่ก็มองเห็นหัวใจนั่นแหละ ที่ตะเกียกตะกายกันบึกบืนแบกหามกันอยู่นี่ก็ดี ลำพังเราเองอยู่ไหนพูดกงแหละมันจะคุยแหละอยู่ไหนมันสบายหมด ไม่ได้หวังพึ่งอะไรสักอย่างเดียวในโลกนี้ว่าอะไรแม้แต่ขันนี่ก็ไม่เคยหวังพึ่งมัน ก็เหมือนกับท่อนไม้ท่อนฟืนเช่นเดียวกับข้างนอกนั่นเองอยู่นี่ด้วยกันนี่ก็ดี นั่นก็เหมือนเครื่องมืออันหนึ่งเหมือนเราจับยกค้อนตะปูหรือไม้มาตีอย่างนี้จับยกขึ้นมือเคลื่อนไหวไปมานี่มันก็เหมือนกับ ค้อนตะปูนั่นเนี่ย ก้าวไปก้าวมาก็เหมือนเรา แบกฟืนแบกอะไรไปอย่างนั้นนะ เวลามันแกะไม่ออกสิมันเป็นตัวของเราทั้งหมดนี่ อะไรอะไรเป็นเราหมด ขี้ในท้องก็ว่าเป็นเราเหม็นจะตายมันยังว่าเป็นเรา นู่น อย่ามาว่าแต่อวัยวะส่วนเหล่านี้เลย ตีแผ่มันออกหมดไม่ให้มันมีอะไรเหลือมันไปเกาะอยู่ตรงไหนไม่ให้มันมีเกาะเลย ต่างอันต่างจริงแล้วมันก็รู้ได้ชัดนะที่นี่ อวัยวะทุกส่วนมันก็คิดอะไรกับท่อนไม้ท่อนฟืนนั่นหรอ มันไม่ได้รู้อะไรกับเราเนี่ยมันเป็นเครื่องมือของเราเฉยนี่ ตาก็เห็นมันออกมาจากใจนู่น เหมือนกับไฟฉายส่องมานู่น ตาเราเป็นผู้เห็น เครื่องกระจายเสียงฟังกับหูเราเป็นผู้ฟังหูก็มาจากใจไปอีกเนี่ย นี่เครื่องมือก็เป็นอย่างนั้นนะดูมันชัดสนุกดู ถ้าไม่มีอะไรมากีดมาขวางแล้วมันสนุกดูสนุกฟังสนุกคิดอ่านไตร่ตรองเป็นอิสระทั้งหมด ที่เป็นอิสระไม่ได้เพราะกิเลสอย่างเดียวเท่านั้นมันกีดมันขวางมันฟาดมันเหวี่ยง กระดิกไปทางไหนถูกมันกดขี่บังคับอยู่ตลอดเวลามันไม่น่าโมโหได้ยังไง โมโหแบบนี้มันเป็นธรรมนี่ไม่ได้เป็นกิเลสนี่ โมโหจะฆ่ากิเลสมันเป็นธรรม ไอ้โมโหให้ทำนั่นสิ มันเป็นกิเลส อยู่ไปพอถึงวันของมันหมด กำลังของมันแล้วมันก็ แตกกระจายลงไปที่เดิมรู้มันจะหมดทุกอย่าง ปัจจุบันนี่ก็รู้มันอยู่อย่างนั้น แต่ว่าเครื่องมืออาศัยกันไปนั้น มันได้เข้าครองกันแล้วทำไง ก็ดินกับน้ำกับลมกับไฟเท่านั้น มีอะไรอยู่นี่ ใจไม่ใช่ดินไม่ใช่น้ำไม่ใช่ลมไม่ใช่ไฟ นี่พอพูดอย่างนี้ก็ได้ระลึกถึงธรรมวิจารณ์ที่พูดแต่ก่อน เราเรียนมาธรรมเอกมันมีธรรมวิจารณ์เนี่ยเป็น หลักวิชาหนึ่ง เนี่ยอะไรที่ท่านกล่าวไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นิพพานมีอยู่ อายตนะนิพพานมีอยู่นะ อายตนะแปลว่าเครื่องต่อ มีอยู่แต่ไม่ใช่ดินไม่ใช่น้ำไม่ใช่ลมไม่ใช่ไฟไม่ใช่อากาศไม่ใช่วัตถุต่างๆ แล้วก็อ่านไปฟังไปเพื่อสอบไปนั่นสอบเอาคะแนน ว่าได้ว่าตกว่าไป สอบได้หรอโอ้ยดีใจ ว่าได้ ได้ลมได้แรงมาก็ดีใจ สอบตกเสียใจจนจะตัวสั่นจนจะ ล้มทั้งยืนมัน มันบ้าจริงๆพี่นาดูแล้ว มันสอบตกนะเหมือนกับตกเหวตกบ่อเลย สอบได้เหมือนจะเหาะจะบินมันบ้าทั้งขึ้นทั้งล่องเลยวะ วิจารณา มันกล่าวถึงว่าอายตนะนิพพานมีอยู่แต่ไม่ใช่ดินไม่ใช่น้ำไม่ใช่ลมไม่ใช่ไฟ ไม่ใช่อากาศกลางหาวอะไรทั้งก็ว่าไป แล้วบทเวลามาปฏิบัติไปแล้ว โอ้โหอ๋ออ๋ออย่างนี้เองเนี่ย ท่านพูดไว้ถูกหมด ว่าไง ก็ไม่ใช่นั้นจริงๆ จิต อะไร ฮะ ฮะ ไอ้ปวดทำไม ฮะ มันหยอกกันเหรอ ไอ้ปุ้ยเหรอมันเคยกัดกันไหม ฮะ ปุ้ยมันเคยกัดกันไหม มันหยอกเฉยๆเหรอ ถ้าการให้ตีตัวเล็กเลยนะอย่าไปตีตัวใหญ่นะ ถ้าการให้เอาตัวเล็กเลยตัว ยังไงก็ต้องยกความผิดให้ตัวเล็กเลยนะ มันเข็ดตัวนี้มันเข็ดง่าย ปุ้ยนี่ โป้ไม่รู้จักไม้จาก แส้แหละ ครูอะไรมันก็ไม่รู้ เพราะมันเคยตีมันไม่มีใครตีมันก็เลยไม่รู้ ไอ้ปุ้ยนี่ถูกไม่เลียวบ่อยเลยรู้ไอ้นี่ ชี้อย่างนี้หมอบเลยนะไอ้ปุ้ย อย่าให้มันรังแกมันโตขึ้นมามันอาจรังแกได้ตัวนั้นแก่ลงไป อย่าให้มันรังแกเป็นอันขาด ถ้ามันสมมติว่าหยอกมันหนักมือไปให้ตีมันแล้ว เพราะมันตัวนี้มันจะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆตัวนั้นแก่ลงไป เดี๋ยวไปรังแกตัวนั้นนะกัดตัวนั้นนะเอาให้เจ็บเถอะ มันเข็ดง่าย เราไปกุฏิก็ตามไปส่ง ไปแล้วมันกลับมา เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยกัดหรอกมัน วิ่งชนเลย เพราะมันใหญ่แล้วเนี่ย มันแข็งแรงมากนะไอ้นี่ วิ่งชนมาปึ้งเลยล่ะเดี๋ยวนี้ กัดมันก็ไม่กัด เพราะมันกัดก็เบาๆมันก็เจ็บไง เรื่องมันไล่สัตว์ไล่อะไรเนี่ย ดุเคี่ยนเลย อย่ามันไปแตะเลยไปใส่มันรู้ง่ายๆเมื่อมันรู้แล้วงั้นกับสัตว์วิ่งเป็นพันๆมันก็ไม่สนใจแล้วว่าเลี้ยงใส่กันเอาไว้ ไอ้โป้มันไม่ฟังใครแล้วนะ นั่งเฝ้าเห่าอยู่ทั้งวันมันก็ได้เอาจริงเอาจังนั่นน่ะทำมันกัดจริงอ่ะแต่ดูไม่เป็นท่าแล้วแหละ จึงปล่อยตามเรื่องของมัน มันเฝ้ากองฟืนเห่าอย่างนี้ สมมติว่า กระแตวิ่งออกไปนี่มันยกมาหมดทั้งโคตรโป้มันก็ไล่เหมือนกันดังนั้นจึงไม่สนใจกับมัน ปล่อยตามภาษามันถือเป็นงานของมัน ถ้าได้เพลินกับสัตว์แล้วเอาอยู่นั่นแหละว้าวว้าวเฝ้าอยู่นั่นแหละ จริงจังนี่นะ นึกว่ามันจะไม่ทำใหม่เวลากับสัตว์นี่โถมันจะเล่นนะ จริงจังมากเลยนี่ ไม่เคยถูกเคี่ยนถูกตีแต่ไหนแต่ไรมาเลยไม่รู้ดุด่าก็ไม่รู้ โป้นี่รู้แล้ว เคยเคี่ยน จับไก่มาหัวติดต่อหน้าไก่ แต่นั่นมามันไล่อย่างไก่ เห็นมันไล่ไก่ไหม ใครเห็นไหม ปุ้ยอ่ะ ไม่เห็นเลยไม่เห็น ตอนผมมาอยู่มันไล่ไหม ฮะ ใครเห็นไหม ฮะ ปุ้ยมันไล่ไก่ไหม มันวิ่งกันไปวันนั้นกันวิ่งกันไปไอ้ไก่นั้นมันคงจะหมอบของมันภาษามันก็ไม่รู้นะ อึ่งมันวิ่งกันไปแล้วไล่มันไปเข้าไปเอาตีไปนะ มาแล้วมันจับไก่ออกมาแล้วทำไมล่ะ มันคงที่ขาหักแล้วมันว่า นี่มันหมอบอยู่หันแล้วจับออกมาอย่างว่ามึง ก็เข้าใจว่าปล่อยมันยิงปุ๊บเลย มันกลัว ปุ้ยเฉยพอดีปุ้ยดีถูกไม่เดียวเพราะไก่ตัวนั้น ฟังเสียงร้องแง่แง่แง่ ตีอ่ะ จากนั้นมาเข็ด รู้ไม่เดียวเลยนี่ปุ้ย เอาละอ่ะเลิกกันนะ